วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนวิสุทธิกษัตรี จังหวัดสมุทรปราการ นายวรพจน์ สิงหราช ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสมุทรปราการ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักการมัธยมศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานกล่าวเปิดกิจกรรม Wisut Open House สองพันยี่สิบสี่ Design your own success with your own desire at Wisut โดยนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆในพื้นที่สมุทรปราการเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก นายวรพจน์ สิงหราช ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสมุทรปราการเผยว่าต้องขอชมเชย โรงเรียนวิสุทธิกษัตรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสมุทรปราการ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาศักยภาพผู้เรียน เป็นสำคัญการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ได้มาตรฐานนั้น นอกจากกระบวนการเรียนการสอนที่ถือว่าเป็นกระบวนการที่สำคัญที่สุด ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วการเน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง จึงเป็นกิจกรรมหนึ่งที่จะส่งเสริมให้นักเรียน ครูผู้บริหารและบุคลากรทางการศึกษาได้ลงมือฝึกปฏิบัติเรียนรู้และแก้ไขปัญหาตามสถานการณ์ได้เป็นอย่างดี และเป็นการส่งเสริมนักเรียนที่มีความสามารถด้านต่างๆ ได้มีโอกาสแสดงออกอย่างเต็มศักยภาพด้านนางสาวศิรประภา จ่านาคผู้อำนวยการโรงเรียนวิสุทธิกษัตรี ทางโรงเรียนได้เน้นเรื่องกระบวนการจัดการเรียนการสอน เป็นกระบวนการที่สำคัญที่สุดในการจัดกิจกรรมการ เรียนรู้เพื่อเสริมสร้างพัฒนาหล่อหลอมปลูกฝังให้เยาวชนที่เข้ารับการศึกษา มีลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรต้องการและสอดคล้องกับความต้องการของสังคม การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เหมาะสม และมีการบูรณาการระหว่างกลุ่มสาระการเรียนรู้โดยมุ่งเน้นให้นักเรียนมีส่วนร่วมลงมือปฏิบัติ และเกิดการเรียนรู้อย่างหลากหลาย เป็นการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และส่งเสริมสมรรถนะตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ การจัดกิจกรรม Wisut Open House สองพันยี่สิบสี่ Design Your Own Success with Your Own Desire at Wisut ความสำเร็จออกแบบได้ตามใจคุที่วิสุทธิกษัตรี มีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมพัฒนาศักยภาพของนักเรียนและยกระดับคุณภาพการศึกษา เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงความรู้ความสามารถอย่างหลากหลาย และเพื่อเผยแพร่ผลงานของนักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาสู่ชุมชน โดยสร้างเครือข่ายความร่วมมือทางการศึกษาอย่างกว้างขวาง รูปแบบกิจกรรม Wisut Open House ประกอบด้วยการแข่งขันทักษะทางวิชาการ แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ กิจกรรม Walk Rally มีการจัดซุ้มเกียรติยศเพื่อแสดงผลงานรางวัลต่างๆของโรงเรียนและการจัดนิทรรศการแสดงผลงานรายวิชาการศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง
เป็นการเปิดอย่างเป็นทางการนะครับรวมถึงการแข่งขันนะครับ
ใช่ค่ะ ให้กับการแข่งขัน
อ่า
นาฏศิลป์ต่อไป นะคะ
นะครับ
ในวันนี้ดิฉันนางสาวอังคณาสุขเอี่ยมค่ะ ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย
และกระผมนายอรินทร์สงวนวงศ์ครับนะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยก็ขออนุญาตลา
อ่า พวกเราได้รับ
นี้ เด็กๆถึงแม้จะมา standby แล้วอยากจะหน้าและอารมณ์ในการแสดงนะคะให้ถึง ยี่สิบ คะแนนเลยค่ะ และการแต่งกายของ
ผู้บริหารแล้วก็เด็กๆที่เข้ามา Open House ในวันนี้นะคะ เก็บเกี่ยวข้อมูลไปแล้วก็